หากคุณกำลังมองหาหูฟังที่มีความงามดุจอัญมณีอยู่แล้วก็ ตอนนี้มีแล้วครับตัวหนึ่ง นั่นก็คือ oh one S หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Gem จากทาง Ikko Audio ครับ Ikko Audio ในรุ่น Gem ครับผมออกแบบออกมาให้สวมใส่ได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นมากๆเลย หากนักฟังคนไหนที่เคยมีปัญหาใส่หูฟัง Ikko Audio แล้วมันไม่สบายหู หูฟังในรุ่นนี้จะเป็นคำตอบของคุณครับ และยังมาพร้อมกับการดีไซน์อันสวยสะดุดตาอย่างกับ Infinity Stone กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับสีม่วงที่สวยงามสุดๆ และสีน้ำเงินที่สว่างไสว ตัวหูฟังตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับขุมพลังไดรเวอร์แบบไฮบริดจะมีเป็นไดรเวอร์ Dynamic หนึ่งตัว และไดรเวอร์ Balanced Armature อีกหนึ่งตัวครับ และในส่วนของการออกแบบภายในของเขายังแยกพื้นที่ให้ไดรเวอร์ทั้งสองตัวออกจากกันอีกด้วยครับ ในการออกแบบของตัวหูฟัง oh one S นั้นจะเป็นแบบ in-ear ที่สามารถสวมใส่ได้แบบคล้องหู บอดี้นั้นจะใช้วัสดุผสมผสานระหว่างตัวเรซินและตัวโลหะ ซึ่งมีความสวยงามดุจดังอย่างอัญมณี ในการสวมใส่นั้นสามารถสวมใส่ได้อย่างกระชับ เพื่อกันเสียงรบกวนจากภายนอก และหูฟังตัวนี้ยังมาพร้อมกับขั้วเชื่อมต่อชนิด mmcx อีกด้วยครับ ในส่วนของสายก็ดีไม่แพ้กันเลยครับ เป็นสายทองแดงที่ถูกชุบด้วยเงิน เพื่อเพิ่มความสามารถในการนำเสียงให้ดีที่สุดครับ ซึ่งตัวเชื่อมต่อของเขาก็จะมาเป็นแบบสาย สามจุดห้า ครับ เนื่องด้วยไดรเวอร์ไฮบริดที่ประกอบไปด้วย Dynamic Driver และ Balanced Armature อย่างละตัว ทำให้ สอง ตัวนี้สามารถทำงานตอบสนองความถี่ได้อย่างครอบคลุม และให้รายละเอียดส่วนปลายแหลมที่ครบถ้วนครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วภายใน oh one S จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Separating Vector Acoustic System ที่เป็นการออกแบบพื้นที่ภายในให้แยกไดรเวอร์ทั้งสองตัวออกจากกัน เพื่อให้รายละเอียดเสียงของแต่ละตัวนั้นไม่ผสมปนกันครับ ในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องของเขาก็จะมีตัวหูฟังพร้อมกับตัวเคสหนัง และก็เป็นจุกซิลิโคนที่มีเยอะมากๆครับผมมีทั้งหมด หก แบบด้วยกัน และยังมีจุกโฟมแถมมาให้อีกครับผมในขนาดไซส์ S M L และยังมีตัวฟิลเตอร์สำรองสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะเปลี่ยน และไฮไลท์ที่เจ๋งมากๆเลยก็คือ อุปกรณ์สำหรับในการช่วยถอดตัวหูฟังจากตัวขั้ว mmcx นั่นเองครับ ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ในส่วนของเรื่องเสียงนั้น oh one S จะนำจุดเด่นของเสียงในรุ่น โอ เอช วัน และ โอ เอช เท็น ที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็นต้นแบบให้กับรุ่น oh one S ครับ ตัวนี้ครับผมย่านต่ำนั้นมีความหนักแน่น แม้ตัวเบสนั้นจะมาเป็นลูกที่กระชับ แต่ให้เสียงปะทะที่แรงดุดัน สามารถแยกแยะระหว่างเบสและกระเดื่องออกจากกันได้ดีเยี่ยมเลยครับ ไม่เกิดอาการทับซ้อนกันแน่นอน ในส่วนของเสียงกลางนั้นจะมาในโทนที่คมชัด ความหนาของเสียงนั้นอยู่ในระดับที่กำลังน่าฟัง ให้เสียงสะอาดที่เปิดเผยไม่ติดขุ่น ทางด้านของเสียงร้องนั้นจะมีความกระจ่างชัด ตำแหน่งของเสียงร้องจะอยู่ตรงกลางพอดีพอดีทำให้เสียงกีตาร์ที่อยู่รอบข้างนั้นมีความเด่นชัด มีตัวตนมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของเสียงสูงนั้นจะมีประกายที่สดใส หัวโน้ตชัดไม่ติดคม ทำให้ฟังเพลงที่มีรายละเอียดย่านเสียงสูงได้ดียิ่งขึ้นครับ oh one S จึงเป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเสียงที่สดใส ในส่วนของฉาบแฉนั้นก็จะมีประกายเสียงที่ละเอียดลอยออกมาให้ฟังได้อย่างชัดเจน แนวเพลงที่เข้ากันได้ก็จะเป็นแนวอะคูสติก ป๊อป ป๊อปร็อก หรือแนะนำให้ฟังเป็น instrumental ก็ทำได้เช่นกันครับ ราคาของหูฟังตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์มั่นคงแกจิตหรือมั่นคงแกจิต Shopee หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ขอให้นักฟังทุกคนโชคดี มีความสุขกับการฟังเพลงมากๆนะครับ สวัสดีครับ